เฮ้ย แม่เฒ่าเนาะ แม่เฒ่า มื้อใดก็ด่าแต่ลูกเขยแท้ มื้อนี้ละ สิเฮ็ดเส้นแม่เฒ่าเบิ่งก่อนนะ เป็นหยังคือมักจ่มให้แต่ลูกเขยแท้ มื้อใดก็มื้อนั้น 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 นี่ นี่ คือสิโพดแท้ แม่เฒ่า แจ๋วคือเก่า เฮ็ดแต่เส้นลูกเขยแท้ แม่เฒ่า นี่ สิเอาไปกินอยู่นานี่ล่ะ ห่อส้มนี่ <laughs> เดี๋ยวสิมาพ้อ เอาใส่แข้งเขาไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาพ้อ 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 เก็บละเอียดก่อน นี่
บ่ มันได้หยังล่ะ
จักบ่ฮู้ มานั่งถามมันอยู่นี่ละ แล้วมันก็มา เฒ่า
เออ
คือข้อยเห็นเจ้าไปซื้อกับข้าว เจ้าได้หยังมากิน มาข้อยกับอีแม่กินนำแหน่
ได้อยู่ ได้อยู่ เฒ่า ข้อยสิออกไปนาเด้ ซื้อห่อส้มนี่ละมาให้หมู่เจ้ากินกับข้าว
โอ้ย สมาของมักกูแท้น้อบาด โอ้ย
เจ้าบ่กินบ่
ข้อยสิกินจะได๋
เอาสิพาเอาไปใส่ล่ะ
แม่ใหญ่ก็บ่เอาควายออกคอกถ่าเนาะ ข้อยก็สิไปเอาควายออกคอก
เอาคือบ่เอาห่อส้มไปนำ บัดสิไปกินข้าวกับหยัง
บ่ บ่ ข้อยสิไปหาแนวกินใหม่ดอก
จะได้กินหยังแน่นี่
เอาไปติล่ะห่อหนึ่งส้ม
ข้อยจะไปกัดกับกะปิกับหยังอยู่ไฮ่อยู่นาหั่นล่ะ
อันเอาไว้ห่อหนึ่งกินกับอีนางก็ได้ดอกกูนั่น ตัวเอาไปห่อหนึ่ง
โอ้ย บ่ บ่ ให้แม่ใหญ่ละ
อุ้ย สมาสร้างดีผิดปกติ เอาแท้บาดนี่มื้อนี้ อุ้ย อุ้ย ว่าแต่หมอบ่ดี หมอก็ดีอยู่เนาะ
ละ เห็นบ่เจ้าให้แต่ข่อยปา
เออ ก็ว่าสิให้ปาอยู่นั่นติล่ะ มันคือสร้างดีแท้มื้อนี้ ผัดของมักอันแม่สำได้นางน่ะ
คือแต่ละละแม่คือ
อุ้ย
เนาะ
นั่นละ ให้หมู่เจ้าพากันกินซะ เดี๋ยวข่อยสิออกไปไฮ่ก่อน ไปนาก่อน ไปเอาควายกินหญ้า กิน
ไป น้ำ ไป ไป
โอ้ย เบิ่งควายก็บ่ได้บอก ไปเอาเองมื้อนี้
โอ้ย จังหวะ
มันสวยแล้ว มันสวยแล้วเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออ พากันกินซะ ไป ไป ไป
เออ มันสวยแล้ว พากันกินซะ
แม่ มา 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 ข่อยสิแกะให้
โอ้ โอ้ อันนี้ก็เด่นเนาะ ปีนไว้ก่อน
กินอันหนึ่งก่อนนะแม่เนาะ ห่อบักใหญ่หนึ่ง
เออ
อันหนึ่งก็สิอิ่มอยู่ดอก
เออ
เอา
ใส่
อีหยังล่ะนี่
ใส่ละอันตอนมันไปใส่หมด
เอา ห่อส้มอีหยังคือมีแต่ใบตองบาดนี้ เอา
เอา ไขอีกนะ ไข แม่มึงเอ้ย
เอา
อันสะพ่อมันเอาไว้ให้กูสองห่อนั่นติล่ะ มันเอาไปใส่ตอนมันบาดนี้นาง กูอุตส่าห์ว่ามันดีอีกแล้ว อันบักลูกเขยนี่แม่
บ้าเอ้ย แต่พ่อมันฟ้าวไปนา มันละเอาส้มไปแล้ว มันเอาแต่ใบตองไว้ให้เจ้า
แปลกเนาะ จะแม่นมันดีคักแม่ เฮ็ดจังใดบาดนี้ ก็สิได้ให้ป๋าถิ่มอีกเด้ คันสิดีส่งนี่ แต่ละว่าของมักโตมันละเก็บเอาหนีหมดเอาโลด โอ้ย เบิ่งพู้นบักพริกหน่วยเพิ่นก็เอามาไว้ให้ ป้าๆ ลูกเขยนี่มันสิเอาจังใดเนาะกับกูนี่อีกเนาะ โอ้ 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 มึงเด้อ อันตอนมันนั่นเอาหนีหมด เอาไว้แต่ใบตองนี่ให้แม่ใหญ่ โอ้ย จะแม่นคูณอีกแล้วละลูกเขยนี่แหม
<laughs> พี่ ห่อส้มอยู่พี่ <laughs> โอ้ย แม่เฒ่า คือซั่วแท้แม่เฒ่า <laughs> โอ้ย แซ่บคือเก่าหั่นล่ะแม่เฒ่าเอ้ย <laughs> หัวเจ้าบ่ทันข่อยดอก ข่อยบอกแล้ว <laughs> แม่เฒ่า <laughs> แม่นพี่น้อง <laughs> โอ้ย อยากหัวแม่เฒ่าเด้ <laughs> กินใบตอง เลียใบตองที่ป่านนี้